រួយមកទៅទេ
កាត់នឹងយាយនោះតែមានរត់អីនោះ
អូ ទីអាយាយទៅនោះវិញទៀត
យាយបាត់ អេបអេប
ครับ สวัสดีครับ
เพลงสราเปอย่างนี้
โอ้ បើក្របានเรียบร้อย
ទៅបានងូតទឹកលឿននេះកក់ស្ប៊ូរួចអស់ទៅខោដងมันបើ
ខ្លាញ់នោះ
យូរថយយកកលនមកចាក់យកថា
ជួយ
លងនៅខាងនៅពី
ទេព្រេងនោះលងហាំពីងនោះ
ครับ
ព្រេងហាំពីងនោះដីឌូតម្នាក់ធរនីឌូតទៅលងអស់លី
<laughs> นี่ไปซึมแต่
មានសឹមលិច
លិច
ត្រង់លើ
โอ้ รั่วหมดแล้วครับ
จะให้รถเกียง
สตาร์ทไม่ติดแล้วนี่
អូ ស្តាតញើទៅពេលតែកម្រ
ម៉ាត់លេងនៅវត្តលោរិតឡាមកពេកចឹង <laughs> ទប់ឡើងធ្វើកើតខ្យល់ឡើងហៅអមមកស្តាតចេញជប់ទៀតសេងសោអាទីណាឃើញតែគេตอนสตาร์ทវាថឹកថឹកគេទៅជ្រោកជប់ណាំរ៉
นอนหนาวอะ เราอะ สูบรถไถนี่แหละ สตาร์ทปุ๊บ อันนี้เลย ផ្សែងសចេញហុយទ្រុំเลย เนาะรถไถគេเลย รถไถเนาะเลย สูบเนาะ <laughs> លេខដៃอะ สูบ បាក់ចាក់ពីរៈ
ต้องទិញស្ទីកឺแปะទៅថាឌីសែលនេះដាក់បេនស៊ីន
บลูทูธ ដាក់บลูทูธ
ដាក់ប៊ូទូត
អូ ស្តាតទេ
អូ មិនទេមានខ្លាញ់អត់តិចបាន
អី មានតែ
ទេមានតែលើបើតែមានតែជ្រេះ
អូ អូ ถัง มีแต่สนิมเลยครับ
ដោះចេញដាក់ក្លុន 20 លីត្រលើចោះពូ
ជ្រះជានេះ ถังវាលិចហើយ
តែស៊ីទឹកចឹងណា ខាងរត់នេះមួយឈ្មោងដាក់អំបិល គីឡូរីត
សាយវាប្រុកเนาะ
សាយវាបេក
สมัยแต่ก่อนนี่ รุ่นนี้แหละ ไถนา เอามาលក់តម៉ឺន ម៉ឺនបានណា ម៉ឺនបួន ទិញហៅវិញទៀត <laughs> នៅតែចង់បានទៀត អូ បាទ វាមានអារុនไหนนะ แต่ก่อนอะ រុនសិង្ហខ្នងណាវ សិង្ហខ្នងណានោះបាក់រិញទៅទេ រិញតែតោទៅណា พวกนี้រិញឡើងកញ្ចាយឡើង ត្រន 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 ทำปั๊มตรงนี้ กัมปนาทซิ่ง
เคยตั้งนานรถไทยซิ่งเลยว่าเธอไหนเนาะ
นี่เธอกัมปนาทซิ่งแตร คือเต้นเต้นเต้นไปงานบุญวันตอนนั้นเนาะฟรีเลยเป๊ะ
ลูกกระดอ ตู้อยู่กันมาเนี่ย
<laughs> ยี่ เท่านี้ไหมของเองอะ
ตู้อยู่กันมา
<laughs> นี่อย่างน้อยก็มีอะไรแต่งนะครับ นี่เลดด้วย
ដាក់កធន
<laughs> โอ้ อันนี้ใบนิ้ว
ใบปูน
โบนบ่ สี่นิ้วกันเนาะนี่
โกงซับเจริญ
โกง <laughs> โกงชัดๆ ถ้าดูแลดีๆครับสวยนะครับ ใช้ได้นานครับพวกรถไถ คูโบต้าน้อย เชื้อเพลิงมาแล้ว
ถือว่าหนึ่งแกล้มนั่นไงเนี่ย
ใส่ไปปุ๊บ
บานแก้วทมพองมือหนูแก้วไก่จราหนูนับ
<laughs>
ទេអាចារ្យវាដាច់ទេបាទទេវា
ฮะ
ទេដាច់
เลย
បាទ
เว้ย
បាទ
อยู่บุญนิ้วเลย
អានោះឡើងមកផេនបាទលេធំឡើងទៅចាស់ហើយលេដាច់តាមមកយោវា
บ้านเมืองไง ข้าคนนี้ไงตึกคน สมัยแก่เอง
ខ្ញុំសូស៊ីឡាទេទៅលិចច្រត់យ៉ាងស៊ី
ลีจี
<laughs> บ่เลยย้ายมาเพลอะไร
លិច ខ្លាញ់ទៅពេលខាងតែស៊ូមកពីថ្ងៃពីថ្ងៃមកខ្លាញ់ល្មត់
ខ្លាញ់នោះឡើងបើទូមើលឃើញនៅលឹកត្រង់មកឡើង
32ឆ្នាំហើយប៉ាន់អាយុប៉ាន់ត្រូវใจดี
พี่ไถ
<laughs> พี่ไทย ทร
មកបើកអុយទៀតណោះ
เราสู้เรามาตื่นมันก็เพลเร่งใครเนี่ยตอนสตาร์ท
อะไรขึ้น ไอ้เขา
<laughs>
ตึงตึงตึง
เสือบะมิง ตึกเต้ยตึก นายจะรู้เนาะ นาย
วาวบัต
อะไรราลุยบาวตะบัด
<laughs> โอ้ ติดเลย รอบเดียวติดนะครับ <laughs>
รถเรียก ก็ไม่กล้าเนี่ย
นี่อยู่ข้างบนนี่ นี่อยู่ตรงนี้ตรงเนี้ย
จบ
ตรงนี้ นี่ก็จะสูบปลาครับ หน้างานนี้ก็ได้จับปลาแน่นอน
วัตถุโบราณชนิดหนึ่ง
<laughs> วัตถุโบราณ <laughs> อยากเลย
ไอ้ที่เคยโมตา
บะกายเองบาสูบ
ไอ้ที่เกี่ยวใจเอา
เฮ้ยอาจารย์
โอ้
โอ้
ได้ก็รู้นากเมฆเลยจะนำมา
เรียบร้อย ได้กินปลาแน่นอน เมแต่น้องนั่นดบสมเอาหน่อยอ๋อ
เมา
ดบสมเอา
ลูกเกลียดหน้าบ้าน ทางโค้งเกลียดไหน
นู่นรุดเสียต่อคลอง
ทางเกลียดตลับ
พญานาคเอง โอ้รอยรถใคร รถซิ่งวะ <laughs> ได้กินปลาแน่นอนเลยพญานาคลงแล้ว ปลาไหล นี่
บะเจ็ดโดซีเลย
ปลาไหลตายเลยร้อนเจอแดดโอ้ปลาไหลแดดเดียวพี่น้อง <laughs> รถไทยซิ่ง
โบราณ
<laughs> วัตถุโบราณ ครับตั้งสูบแล้วนี่ ได้กินปลาแน่นอน โอ้ มาได้อะ ฮับเอ้ย <laughs> ช่างอันตรายจริงๆ ครับ ดินเขา
โอ้ เตอซีเดือนหน้านี่ โดนตึกเปรมใต้ตัดเล็บซีใจ สูบปลอมวะนี่ โอ้ 5 นิ้ว
5 คูณ 4 20
20 เมตรบ่
20 เมตร
นี่เวงละบ่
20 เมตร បាញ់ណា បាញ់ណា 20 เมตร <laughs> พุ่งเหลา
โอ้ ขาดตังค์สักหน่อยมันเน่านะนี่ สูบมีเงินไป ต้องเราเชิญมาลองกันนะ
เน่าแต่ในยุบ
ขอตังค์
ครับ เราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ